RudineHoward หญิงอเมริกันที่ป่วยเป็นโรค Anorexia Nervosa เรื่องราวของเธอถูกเผยแพร่ครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เมื่อรายการทอล์กโชว์ของโอปราห์ วินฟรีย์สัมภาษณ์เธอเกี่ยวกับชีวิตที่ต้องทนอยู่กับโรค Anorexia ตอนนั้นเธอมีอายุ ยี่สิบห้า ปี เธอได้ทนทุกข์ทรมานกับโรคนี้มาเป็นเวลากว่า สิบเอ็ด ปี RudineHoward มีร่างกายที่ผอมมาก เป็นผลมาจากการพยายามลดน้ำหนักตลอดเวลาและไม่ยอมกินอาหาร ณ ช่วงเวลาที่สัมภาษณ์ตอนนั้น เธอมีน้ำหนักตัวเพียง สี่สิบแปด ปอนด์หรือ ยี่สิบเอ็ด กิโลกรัม ส่วนสูงของเธอคือ ห้าจุดห้า ฟุต หรือประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร รายการโอปราห์ติดตามอาการของรูดีนเป็นเวลากว่า สี่ เดือน ก่อนที่จะขอมาคุยกับเธอที่บ้านของเธอ การสัมภาษณ์ในครั้งนั้น รูดีนพูดถึงความกลัวการกินอาหารเป็นอย่างมากของเธอ ซึ่งเกิดขึ้นมาเป็นเวลานานกว่า สิบ ปี สาเหตุที่เธอกลัวการกินอาหารก็เพราะว่าเธอนั้นกลัวอ้วน โดยเมื่อเธอเห็นอาหาร เธอจะเห็นเป็นตัวเลขแคลอรี่ของอาหารแต่ละอย่างในหัวของเธอ มากกว่าเห็นอาหารเป็นแค่อาหาร เธอก็จะสามารถบอกแคลอรี่ของอาหารแต่ละอย่างได้ เช่นถ้าเธอเห็นแอปเปิลหนึ่งผล เธอก็จะเห็นเป็น แปดสิบ แคลอรี่ กล้วย หนึ่งร้อย แคลอรี่ เฟรนช์ฟราย สองร้อยยี่สิบ ขนมปังหนึ่งแผ่น สามสิบ แคลอรี่ ไก่ทอดหนึ่งชิ้น สามร้อยยี่สิบห้า แคลอรี่ รูดีนบอกว่าแม้ว่าเธอจะหนักเพียงแค่ สี่สิบแปด ปอนด์หรือ ยี่สิบเอ็ด กิโล เธอยังรู้สึกว่าตัวเองนั้นอ้วน แม้ขณะว่าเธอนั้นส่องในกระจก แล้วก็เห็นภาพในกระจกสะท้อนมาเหมือนกับโครงกระดูกที่มีชีวิต แต่สมองของเธอมันก็บอกว่าเธอนั้นอ้วน วิธีการวัดความอ้วนของเธอคือ เธอต้องสามารถวางนิ้วโป้งและนิ้วชี้โอบรอบแขนส่วนบน และปลายนิ้วโป้งและนิ้วชี้จะต้องแตะกันได้ เธอจะรู้สึกดีถ้ามันหลวม มันเหมือนกับว่าเธอนั้นได้สามารถจัดการควบคุมอะไรบางอย่างได้ หลังจากการสัมภาษณ์ในครั้งนั้นไม่กี่เดือนรูดีนก็อาการทรุดหนักจากโรค Anorexia เธอต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล ซึ่งรายการของโอปราห์ก็ติดตามอาการของเธออยู่เรื่อยๆ จนวันหนึ่งทุกคนเห็นตรงกันว่ารูดีนเหมือนกำลังจะตายจริงๆ ตอนแรกทางรายการเพียงแค่จะนำเสนอเรื่องราวของคนที่เป็นโรค Anorexia ไม่ได้คิดว่าจะต้องมาติดตามคนที่กำลังจะตายจากโลกนี้จริงๆ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โอปราห์ก็ได้เชิญรูดีนมาออกรายการของเธออีกครั้ง ครั้งนี้เธอดูมีอาการที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยน้ำหนักของรูดีนเพิ่มมา สิบสอง ปอนด์หรือประมาณ ห้า กิโลกรัม ภายในระยะเวลา สี่ เดือน โอปราห์บอกว่ามันยากมากที่จะเข้าใจว่าทำไมรูดีนนั้นมองไม่เห็นว่าตัวเองนั้นไม่มีตรงไหนเลยที่อ้วน ทำไมเธอไม่สามารถมองเห็นตัวเองในแบบที่เราทุกคนมองเห็นเธอ รูดีนบอกว่าสมองของเธอไม่ได้บอกแบบนั้นจริงๆ เธอยังคงรู้สึกว่าตัวเองนั้นอ้วนอยู่ดี ตอนนี้เธอมีน้ำหนัก หกสิบ ปอนด์หรือ ยี่สิบเจ็ด กิโลกรัม ซึ่งแน่นอนว่าเธอก็คิดว่าเธอนั้นยังอ้วน รูดีนบอกว่าน้ำหนักตัวที่ขึ้นมา สิบสอง ปอนด์นี้มันเป็นสิ่งที่ทำยากมาก และมันเป็นสิ่งที่สมองของเธอไม่อยากจะทำเลย ตอนที่อยู่ในโรงพยาบาล เมื่ออาหารถูกนำมาเสิร์ฟ เธอก็จะมีอาการตัวสั่น เพราะว่าสิ่งที่เธอเห็นนั้นมันเป็นตัวเลขแคลอรี่ของอาหาร และมันทำให้เธอไม่อยากจะกินอาหารลงไป แต่เธอก็ต้องยอมให้หมอให้อาหารผ่านทางเส้นเลือดดำ เพราะว่าเธอนั้นไม่สามารถจะกินอาหารแบบปกติได้ เธอจำเป็นต้องยอมให้หมอเพิ่มน้ำหนักของตัวเธอ เพราะว่าเธอนั้นมีอาการติดเชื้อที่ไต ซึ่งเธอรู้ดีว่าถ้าเธอไม่เพิ่มน้ำหนักตัว ทุกอย่างจะแย่ไปหมด ทุกๆวันของรูดีนมันเหมือนว่าเธอต้องต่อสู้กับความรู้สึกที่ไม่อยากจะกินอาหาร แต่เธอก็ไม่ได้อยากตาย เธอก็เลยต้องฝืนกินบ้าง ตอนนี้รูดีนบอกว่าเธอรู้สึกดีขึ้น แต่ก็ยังมีความคิดที่อยากจะลดน้ำหนักอยู่ เธออยากจะมีอาการโดยรวมที่ดีขึ้น และอย่างแรกที่ต้องทำคือเพิ่มน้ำหนักตัวโดยการกินอาหาร เธอรู้ดีว่าถ้าเธอไม่เพิ่มน้ำหนักตัว เธอจะไม่รอด โดยหมอที่ดูแลอาการป่วยของรูดีนก็มาออกรายการในตอนนี้ด้วย หมอปาร์เกอร์ใช้วิธีดูแลผู้ป่วยด้วยการสะกดจิตบำบัด เขาบอกว่าโรค Anorexia ในตอนนั้นเป็นเหมือนสิ่งที่ลึกลับ ไม่มีใครในโลกในตอนนั้นที่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง และมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ Anorexia nervosa จะมาเยือนเหยื่อ เมื่อเหยื่อทำพฤติกรรมที่เอื้อให้มันมาได้ ณ ตอนนั้นไม่มีใครรู้เลยว่า Anorexia เป็นโรคทางจิตหรือเปล่าหมอปาร์เกอร์อธิบายว่าสิ่งที่เรารู้คือถ้าคุณอดอาหารอย่างสมัครใจเป็นระยะเวลาหนึ่ง มีความเป็นไปได้ว่าณจุดใดจุดหนึ่ง Anorexia จะเกิดขึ้น และเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้ว มันจะสามารถส่งผลที่รุนแรงเหมือนกับการติดแอลกอฮอล์หรือโคเคน มันเป็นทั้งการเสพติดทางกายและทางใจการรักษาด้วยการใช้ยาแบบดั้งเดิมนั้นไม่ได้ผลมากกับกรณีของรูดีน รูดีนจึงถูกส่งตัวให้มารักษากับหมอปาร์เกอร์ เพื่อลองให้เธอได้รับการรักษาด้วยการสะกดจิตบำบัดหรือ hypnotherapy เพราะการสะกดจิตจะไปทำหน้าที่รักษาในส่วนที่ยารักษาไม่ถึง เช่นในเรื่องของ self esteem หรือการเห็นคุณค่าในตัวเองหมอปาร์เกอร์บอกว่าจริงๆแล้วจุดสำคัญของโรค Anorexia จะเกี่ยวกับการเห็นคุณค่าในตัวเองหรือ self esteem ของผู้ป่วยเป็นอย่างมากรูดีนบอกว่าการสะกดจิตบำบัดช่วยเพิ่มความตระหนักในตัวเธอให้เห็นคุณค่าในตัวของเธอเอง ทำให้เธอนั้นยอมรับตัวเองได้มากขึ้น รูดีนไม่เคยรู้สึกว่าตัวเธอเองนั้นดีพอ เลยอาจจะเป็นต้นเหตุของความพยายามที่จะปรับเปลี่ยนหรือควบคุมอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลง เมื่อเกิดความเปลี่ยนแปลงจากการควบคุม ก็เป็นเหมือนภาพสะท้อนความสำเร็จตอกย้ำว่าเธอนั้นควบคุมอะไรบางอย่างได้ การไดเอทเป็นเหมือนการควบคุมชีวิตทางหนึ่งเพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองนั้นอยู่ในการควบคุม ทุกอย่างในชีวิตคุมไม่ได้ มีอย่างเดียวที่เธอคุมได้คือน้ำหนักของตัวเอง เธอจึงยึดติดกับมันมาก ย้อนกลับไปในวัยเด็กของรูดีนนั้น เธอก็เหมือนกับเด็กคนอื่นๆทั่วๆไปที่ไม่ได้สนใจในรูปร่างหน้าตาของตัวเองมากนัก นี่เป็นรูปของเธอเมื่ออายุประมาณ แปดถึงเก้า ขวบ รูดีนบอกว่ามันน่าจะเริ่มขึ้นตอนที่เธอมีอายุ สิบสาม ปี เธอกลายเป็นเด็กผู้หญิงที่มีน้ำหนักตัวมากหรือเป็นเด็กอ้วน ตอนนั้นเธอหนักประมาณ สอง ร้อยหกสิบห้า ปอนด์หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม เธอก็รู้สึกว่าเธอไม่ชอบตัวเองมาตั้งแต่ตอนนั้น เมื่อขึ้นชั้นมัธยมปีแรก รูดีนบอกว่าเธอไม่เห็นคุณค่าในตัวของเธอเองเลย ความรู้สึกไม่ชอบตัวเองก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เธอเลยตัดสินใจลองลดน้ำหนักด้วยการลดอาหารและออกกำลังกายไปด้วยกัน พอน้ำหนักเริ่มลดลง เธอก็รู้สึกว่ามันเร็วไม่พอ เธอก็กินอาหารให้น้อยลงเรื่อยๆ จนเหลือเพียงส้มครึ่งผล และสลัดนิดหน่อยต่อวัน ส่วนเวลากลางคืนถ้าเธอหิว เธอก็จะกินไดเอทโค้ก แต่เธอก็ยังรู้สึกว่าน้ำหนักของเธอมันยังลดลงเร็วไม่พอ เธอก็ลดเหลือเพียงส้มแค่ครึ่งผลเท่านั้นต่อวันรูดีนบอกว่าเธอกินอย่างนั้นอยู่ สาม เดือน แล้วก็ลดไปประมาณ ห้าสิบ ปอนด์หรือ ยี่สิบสอง กิโลกรัม เท่านั้นยังไม่พอ จากนั้นก็มีช่วงที่เธอไม่กินอะไรเลย เพราะเธอรู้สึกผิด เธอบอกว่าเธอดื่มแต่น้ำเป็นเวลา สองถึงสาม สัปดาห์ เธอบอกว่ามันเป็นความปรารถนาแรงกล้าของเธอที่ทำให้เธอมีชีวิตอยู่ทั้งๆที่ไม่ได้กินอะไรเลยสำหรับรูดีนมันง่ายกว่าที่จะไม่ต้องกิน เธอลดได้จนน้ำหนักลงมาถึง หนึ่งร้อยสิบ ปอนด์หรือ ห้าสิบ กิโลกรัม เธอบอกว่าช่วงนั้นเธอเหนื่อยมาก เมื่อตอนที่เธออายุ สิบสาม ปี รูดีนลดน้ำหนักจาก สองร้อยห้าสิบ ปอนด์เหลือ หกสิบ ปอนด์หรือคิดเป็นกิโลคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม เหลือประมาณ ยี่สิบเจ็ด กิโลกรัม รูดีนรู้ว่าเธอมีปัญหาก็เมื่อพ่อกับแม่ของเธอพาเธอไปพบจิตแพทย์ และเธอก็ได้รับการวินิจฉัยว่าเธอนั้นเป็นโรค Anorexia Nervosa ซึ่งในตอนนั้นรูดีนมีน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบ ปอนด์หรือประมาณ ห้าสิบ กิโลกรัม จิตแพทย์บอกกับพ่อแม่ของรูดีนและเตือนรูดีนว่าถ้าเธอยังลดน้ำหนักต่อเนื่องเรื่อยๆ เธอจะได้รับอันตรายและเสี่ยงถึงขั้นเสียชีวิตได้ สองปีผ่านไปหลังจากที่ไปออกรายการโอปรา รูดีนในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีก็อาการทรุดหนักอีกครั้ง เธอนั้นพยายามที่จะเพิ่มน้ำหนักแต่ร่างกายของเธอต่อต้าน ณ ตอนนั้นเธอมีน้ำหนักตัวเพียง สี่สิบเก้า ปอนด์หรือ ยี่สิบสอง กิโลกรัม
Like trying to gain weight, it's just the body won't handle it. Don't do it. Believe me, I've been down to thirty-two pounds, and I've been in a coma, and I barely made it. Don't do it. Save yourself.
หลังจากช่วงเวลาที่ทุกข์ทรมานในโรงพยาบาล อาการของเธอก็กลับมาดีขึ้น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เธอก็ได้มาออกรายการโอปราอีกครั้ง ครั้งนี้เธอเพิ่มน้ำหนักตัวขึ้นมาได้ เธอหนัก แปดสิบเก้า ปอนด์ ประมาณ สี่สิบ กิโลกรัม เป็นน้ำหนักตัวที่มากที่สุดตั้งแต่เธอมีอายุ สิบสาม ปี เธอเคยมีช่วงที่เธอหนักเพิ่มเพียง สาม ปอนด์ในระยะเวลา สาม ปีตอนนี้เธอพยายามกินอาหารปกติให้ได้มากที่สุด คือกินอาหารจริงๆ แต่มันเป็นเรื่องที่ยากสำหรับตัวเธอและร่างกายของเธอมากๆ เพราะต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ รูดีนอาการทรุดหนักอีกครั้ง ครั้งนี้โอปราเชิญเธอมาเจอกับเทรซี่โก ดารานักแสดงหญิงที่เคยผ่านประสบการณ์การเป็น Anorexia เทรซี่เคยเป็นโรค Anorexia และทนทุกข์ทรมาน แต่สุดท้ายเธอก็ต่อสู้และผ่านมาได้ ปัญหาของรูดีนและคนอื่นๆที่เป็นโรค Anorexia คือจะมีความคิดและความเชื่อเกี่ยวกับอาหาร น้ำหนัก และรูปร่างที่ไม่ปกติเหมือนคนทั่วไป มันยากมากที่จะทำให้ความคิดความเชื่อที่มันเปลี่ยนไปแล้วกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ โดยเฉพาะกรณีของรูดีนที่อยู่กับความเชื่อและความคิดแบบนั้นมาเป็นสิบปี ตอนนี้รูดีนบอกว่าเธอไม่รู้จะต้องทำยังไงให้ตัวเธอเองนั้นดีขึ้น เธอกำลังเขียนหนังสือบอกเล่าเรื่องราวของตัวเอง หวังว่าเธอนั้นจะช่วยคนอื่นๆได้ แต่เทรซี่โกฟังแล้วก็ส่ายหน้า เทรซี่พูดกับรูดีนว่าเธอจะช่วยคนอื่นได้ยังไงในเมื่อเธอยังช่วยตัวเองไม่ได้เลย คงไม่มีใครอยากจะฟังเรื่องราวของรูดีนในเมื่อเธอยังอยู่ในสภาพแบบนี้เทรซี่บอกกับรูดีนว่าถ้าเธออยากให้คนอื่นฟังเธอ เธอต้องข้ามผ่านมันมาให้ได้ก่อน ถ้าฉันไม่ได้เอาตัวเองออกมาจากโรค Anorexia ฉันคงไม่มาเจอเธอในวันนี้ และไม่มีใครอยากจะฟังฉันพูดเกี่ยวกับเรื่อง Anorexia สาเหตุที่เทรซี่โกพูดแบบนั้น เพราะว่าเธอรู้ว่ารูดีนนั้นยังปฏิเสธการกินอาหารหลายอย่าง และยังคงไม่พยายามที่จะปรับพฤติกรรมเดิมๆที่เธอมี อาหารส่วนใหญ่ที่รูดีนกินคือผลไม้บางอย่างและผักกาดหอม ซึ่งมันไม่ได้ช่วยทำให้ร่างกายของเธอดีขึ้นมาได้เลยเทรซี่โกก็พยายามคุยและบอกรูดีนว่าเธอต้องทำต้องเริ่มทำอะไรสักอย่าง แค่ต้องเพิ่มอาหารบางอย่างมาในแต่ละมื้อแต่ละวัน เช่นเริ่มจากเพิ่มขนมปัง เทรซี่บอกว่าอยากให้รูดีนค่อยๆเริ่มทำทีละนิดเพื่อเติมพลังให้กับสมอง เพื่อเธอจะได้ต่อสู้ไหว เธอบอกว่าสมองของรูดีนต้องการการหล่อเลี้ยง เพื่อที่เธอจะได้รู้สึกว่าตัวเองนั้นมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแต่ในขณะที่รูดีนนั้นฟังอยู่ เธอก็ทำหน้างง แล้วก็พูดกลับไปว่าฉันต้องทำยังไง ฉันทำไม่ได้ ตอนนั้นรูดีนมีสีหน้าที่สิ้นหวังมาก รูดีนก็เริ่มร้องไห้ เทรซี่พูดต่อไปว่าสิ่งที่รูดีนกลัวจริงๆ มันไม่ใช่เรื่องของความอ้วน แต่มันเป็นความกลัวการสูญเสียสิ่งนี้ สิ่งที่เธอคิดว่าเธอควบคุมได้โอปราก็ถามรูดีนว่าหลังจากรู้และเห็นว่าเทรซี่ผ่านในสิ่งที่รูดีนกำลังเป็นอยู่ และเทรซี่ก็พาตัวเองออกมาได้ มันก็หมายความว่ามันมีความเป็นไปได้ที่รูดีนนั้นจะเห็นแสงสว่าง รูดีนก็ร้องไห้แบบสิ้นหวัง แล้วก็บอกว่าเธอนั้นทำไม่ได้ เทรซี่บอกว่าสิ่งที่รูดีนคิดว่าทำไม่ได้นั้น มันไม่จริง รูดีนนั้นไม่อยากจะทำมากกว่า เธอนั้นกลัวเกินไป รูดีนไม่รู้จักชีวิตแบบอื่นอีกแล้ว สิบเจ็ด ปีมันเป็นเวลานานมากที่คนคนหนึ่งต้องอยู่กับอะไรแบบนี้ มันทำให้จิตใจความเชื่อของรูดีนไม่ยอมกลับมาเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ในวันที่ สิบห้า มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก หลังจากที่ทนทุกข์ทรมานต่อสู้กับโรค Anorexia Nervosa RudineHoward วัย สามสิบสอง ปี เสียชีวิตขณะรักษาตัวที่โรงพยาบาล เนื่องจากภาวะแทรกซ้อนโรค Anorexia
You can make the little steps to fill your mind so that you can fight back.
But how did you do it?
You just start to nourish your brain so your brain can start to feel life again.
When you hear Tracy say that and you see somebody who's come out of it, does that give you a little bit of light?
I can't do it.